โอ้โห scatter 2ตัวแล้วมีลุ้นอีกแล้ว มีลุ้นอีกแล้วโอ้โหแล้ววาย3ตัวรอเลยอะจังหวะเนี้ยต้องเข้าไว้แหละ โอ้โห จริงผมว่ารอบนี้ scatter มานะดูหน้ามันดีคุณผู้ชม ครับ ลงมา โอ้โหสวยจัด อู้ ไปครับลุยครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ Bubble S นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Yakuza Honor นะครับหรือว่าเกียรติยศแห่ง Yakuza นั่นเองครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ วันนี้ผมจะมากับทุน100 บาทนะครับ จะมาเล่น bet ละ2 บาทแล้วกันวันนี้ bet ละ2 บาท แรกๆเราก็ เอา basic ไปก่อนครับหมุนธรรมดาไป จัดไปก่อนอุ้ยกดตาแรกได้ลุ้น scatter เลยครับคุณผู้ชมเอ้าแล้วเข้าด้วยครับจังหวะนี้ เข้าแล้วครับ เปิดหัวมาก็ ดีเลยอ่ะ ไปครับลุยครับ bet 2 บาทจะยังไง bet 2 บาทจะคุ้มไหมครับ scatter รอบนี้ โอ้โหคูณ5มาแล้วครับ ขอแตกหนักๆทีดิ วันเนี้ย ทุน100ดูดิจะได้เท่าไหร่ โอ้โหยังไม่มาแล้วคุณผู้ชม เอ้ยมาหน่อยเพื่อน ขอหนักๆหน่อย โอ้ไม่มาโอ้มาแล้วโอ้ยคูณ14ครับคุณผู้ชม ตัวคูณเข้าหนักจริงเกมนี้ ไปครับไปต่อครับ ทีสุดท้ายต้องเข้าแล้วแหละ โอ้ไม่มา7 บาท รอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปต่อครับ ธรรมดาไป กดเทอร์โบเลยแล้วกัน วายเข้าจังหวะนี้โอ้โหเกือบเต็มหน้าคุณผู้ชมอุ้ยคูณ14ไปครับไหลต่อครับโอ้โห ไปครับไหลต่อยาวๆ นี่164 บาท bet 2 บาทคุ้มนะรอบนี้คุ้มมาก จะ auto ไปเลยครับ10ไปทีละ10ก่อนครับ ไปอุ้ยมา วายเข้าจังหวะนี้ไหลต่อ คูณ9อุ้ย วายเข้าอีกโอ้โห ไปต่อครับจังหวะนี้ ไหลเรื่อยๆฮะ ไหลมาครับ ไปต่อครับ จังหวะนี้ต้องไหลยาวๆแล้วแหละจริง ขอ scatter มา2ตัวมาลงมาเลยมาโอ้โห วายเข้าจังหวะนี้ คูณ15ครับโอ้โหสุดจัด คูณหนักจริงเกมนี้ ไปต่อ ไหลอย่างนี้ต้องไหลแหละจริง คูณ5มา ไหลยาวๆไปคูณ11ไหลอีกวายเข้า ไหลไปอีก คูณคูณ20
俺にかなうわけがない。
อู้ แจ๋ว โอ้โห วายเข้าจังหวะนี้ไหลไหมไหลต่อไหม คูณ3มายังไงอู้ต่อครับ ไปอุ้ยวาย3ตัวคุณผู้ชม อุ้ยคูณ8ไหลอีกไหลมาอีกโอ้โห ไหลยาวๆวาย3ตัว ไหลมา
雑魚が俺に勝てると思うな。
สุดจริงเกมเนี้ยคูณหนักจัด ไปครับไปกันต่อครับ ครับ กราฟิกสวยมากเลยนะฮะเกมนี้ ขอไหลยาวๆเมื่อกี้ได้ไหมเนี่ย จังหวะนี้ต้องเข้าไว้แหละ วาย4ตัวโอ้โห14วายมาอีก2โอ้โหคูณ31อ่ะคุณผู้ชมคูณหนักเกิน
これが実力の差だ。覚えておけ。
นี่ขนาดเบ็ด2บาทแล้วเนี่ย อ๋อไปครับต่อไปต่ออีก10ครับ ไปอีก10ครั้งครับ กำไรแล้วครับรอบนี้ทุน100เดียว ต้องเล่นจริงๆฮะเกมเนี้ย แนะนำเลยภาพสวยแตกดีคูณดี ไหลรัวๆ โอ้โห scatter มา ไปต่อครับอีก8ครั้งครับ ไหลมาอีกไหลมา อากาศเข้าครับจังหวะนี้ คูณ4ไปวาย2ตัวยังไง คูณ6ไป จังหวะนี้ดาบเข้าครับ คูณ9โอ้โหวาย3ตัว มีลุ้น scatter ครับ มีลุ้นครับคุณผู้ชมมีลุ้นฮะ ต้องมาแหละต้องไม่มาเอาได้ลุ้นอีกได้ลุ้นอีก ต้องมาต้องมาจริงนะผมว่ามาผมว่ามันมา มันไม่มาโอ้โห
俺にかなうわけがない。
หลอกให้อยากแล้วก็จากไป ไปครับไปต่อครับ คูณ5 2ตัวจังหวะนี้เป็นคูณ10 8 บาทมา ไหลไหม ไหลต่อไหมอุ้ยคูณ19วาย3ตัวจังหวะนี้ยังไงคูณ23โอ้โห อุ้ยได้ลุ้น scatter ด้วย ต้องเข้าแล้วแหละจริงหน้าเยอะขนาดนี้โอ้โหไม่มาฮะ เรียกไม่มาดื้อเนี่ย ไปครับไปต่อครับ โอ้โห scatter 2ตัวแล้วมีลุ้นอีกแล้ว มีลุ้นอีกแล้วโอ้โหแล้ววาย3ตัวรอเลยอะจังหวะเนี้ยต้องเข้าแล้วแหละ โอ้โห จริงผมว่ารอบนี้ scatter มานะดูหน้ามันดีคุณผู้ชม มา โอ้โหหน้ากากเข้าครับ คูณ8วายมาอีก4ตัว ลุ้น scatter ลุ้นรัวๆแต่แม่งไม่มาสักที คูณ14มาเหอะจริงลุ้นนานแล้วเนี่ย โอ้โหไม่มา อ่ะกูก็ลุ้นอีกมึงไม่มากูก็ลุ้นมึงอีกอ่ะเอามา ลงมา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 แม่งไม่ลง จะไหล ไหลดีขนาดนี้ ไม่ควรพลาดนะเกมเนี้ยจริง แต่ scatter มันไม่ลงมาหาผมเลยคุณผู้ชม
What the fuck?
ไหลอีกแล้วอ่ะยังไม่หยุดเลยเนี่ยยังเหลือตั้ง5ครั้งเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ
実力の差だ。
264
覚えておけ。
คุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้ว ครับ ลงมา โอ้โหสวยจัด อู้
てるか。
ไปครับลุยครับ ขอไหลแบบหนักๆแบบ normal spin ได้ปะขอหนักๆแบบ normal spin อ่ะ โอ้โห มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อน กูไม่มาเลยอ่ะเหลือ7ครั้งแล้ว ไหลหน่อยช็อตเนี้ย ขอไหลแบบสวยๆหน่อย อู้ มา ต้องมาอีก ไม่เข้าเลย ทีสุดท้ายโอ้โห
素晴らしい。
จบแล้วอย่างนี้จบละ อย่างนี้จบจัดเลยไปครับลุยครับต่ออีก2ครั้งวายเข้าครับจังหวะนี้เนี่ย normal spin มันไหลดีมากเลยนะ ไปครับ ไหลยาวๆช็อตนี้ scatter ลงมา2ตัวสวยๆไป โอ้โหไม่มา คูณ12ครับโอ้โหคูณอีกคูณ21ไปครับไหลอีก ไหลไปอีก
俺に構うわけがない。
เหลืออีก2ครั้งครับ จะไหลดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยเกม PG เนี่ย เกือบเต็มหน้า Y 2ตัว คูณ10ไปดิ Y 3จังหวะนี้โอ้โหคูณเท่าไหร่15ขอตายแล้ว คูณ9โอ้คูณดีจริงเกมเนี้ยคูณหนักเกินอ่ะ
に勝てると思うな。
จบแล้ว คุ้มแล้ว คุ้มสุดๆแล้วไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้ว ทุน100เดียว เล่นได้มา 1,900 คุณผู้ชม โอ้โห อย่าพลาดนะครับเกมเนี้ย ภาพสวยงานดีคูณดีคูณแตกดีจัดเลย ไม่ควรพลาดครับจริงๆ โอเคนะครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า รอดูเลยว่าจะเป็นเกมอะไรฮะ เจอกันครับ